สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูนุ้ยในวิชาภาษาไทยชั้นป .2 นะคะ วันนี้ครูนุ้ยจะพาไป เรียนรู้บทใหม่นะคะ บทที่ 5 เรื่องชีวิตใหม่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปฝึกอ่านคำในรู้จักคำนำเรื่อง จากหนังสือภาษาพาทีหน้า 70 ถึง 71 กันนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ไปฝึกอ่านกันนะคะ คู่ ตู้ ซื้อ เก้า อ่าน ชิม เงิน ส้ม กะทิ น้องชาย มะม่วง ผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว เครื่องเขียน น้อยนา ธนาคาร มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ ปุ่ม แลบ เยี่ยม เที่ยว เมือง เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ เจ้ามือ รู้จัก ประจำ เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ต้มยำ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็อย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูนุ้ยใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ